สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข
นะ โอเคฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่ง ปีมะเสงสามารถทำการมงคลได้นะครับ แล้วก็เป็นวันวันพระเป็นวัน ห้า ธันวานะเปลี่ยนวันพ่อย เป็นวันคล้ายพระวันพระราชสมภพนะ เออเขาเปลี่ยนเป็นอะไรจำไม่ได้จะพูดผิด วันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เออเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้ทุกคนสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในทุกสถานนะครับ ขอให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆมาลายหายไปสิ้นหมดไป นับตั้งแต่บัดนี้มีแต่สิ่งที่ดีด้วยบุญกุศล จากเหตุการณ์เรื่องราวซึ่งผ่านมาและเกิดขึ้นนะครับ มันก็เป็นสิ่งเนี้ยก็มองเห็นได้ชัดว่ามันอาจจะเป็น เป็นเคราะห์กรรม เป็นสิ่งที่อะไรต่างๆนานานะครับ พอมันผ่านไปแล้วปุ๊บนะ เดี๋ยวสิ่งที่ดีก็มาครับ ฟ้าหลังฝนเนี่ยมีเสมอนะ แต่ขอให้ทุกคนอดทนนะครับ เอาใจช่วยนะ อาจารย์ก็จะช่วยได้เท่าที่ช่วยได้เต็มที่ก็คือสวดมนต์ภาวนา อุทิศบุญนะ อ้อนวอนขอเทพเทวดาฟ้าดินนะครับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะ แต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ที่มันฝนมันตกที่เขาที่ดูรายการนะ ฝนมันตกตกอยู่จุดเดียว ไอ้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมันมันเข้าใจได้ แต่ ในความเชื่อเนี่ย มันไม่มันแปลก คือวิทยาศาสตร์กับความเชื่อมันต้องไปด้วยกัน นะครับความเชื่อก็คือความศรัทธา นะครับเอ่อสิ่งต่างๆไม่คาดฝัน แสดงว่าที่หาดใหญ่เนี่ยเราก็ไปหาดใหญ่มีการทำบุญหรือเปล่า <coughs> ทำบุญจังหวัดไหมพื้นที่ตรงนั้น มีหรือเปล่าเพราะมันลงที่เดียวมันเหมือน เจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่มาเรียกร้องอะไรไหม นะแต่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปนะมันมันมันเกิดแบบโอ้โหทั้งจังหวัดเลยนะ มันใหญ่มากครับ เพราะฉะนั้นพยายามทำบุญนิดนึงให้กับพื้นที่ นะก็ขอให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็ววันครับ เออนะ อันนี้ ต่อมา พูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงในสิบวันข้างหน้า นับตั้งแต่วันที่ฝันก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ นะครับพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน ศุกร์มีทรัพย์มากสาหัวใหม่วันศุกร์อยู่สุขเย็นใจตัดผมใหม่ในวันศุกร์มีลาภตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์นะครับในดวงชะตานะ ต่อมาจะมาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือ ดวงปัวหยีสีเขียวในฐานวัน นะครับ เดี๋ยวดื่มโกปีก่อนนะ โอ้ย <coughs> คืออากาศมัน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 ไม่ไม่มันเย็นนะมันไม่ใช่แบบหนาวนะ มันเหมือนมันเย็นเย็นเนี่ยมันแต่ถ้าเรากินเย็นไปมันรู้สึกมันระคายเคือง มันจะไปกระตุ้น อะไร <laughs> เดี๋ยวไอคอแขกเสมหะ นะ วันนี้เป็นวันปีเกียงเจียซิง นะเป็นแปะ นะครับ เออถ้าอ่านถ้าอ่านดีก็อาจจะคุณก็อยากดูแลตัวเอง สุขภาพหรือไม่คุณก็อาจจะป่วยไปเลยอะไรนะ เออ วันนี้เป็นวันโบโบซิมครับ นะลิงภูเขาใครเป็นคนธาตุดินก็ให้ใส่สีเหลืองสีน้ำตาล นะครับในการเสริมธาตุคือเสริมธาตุเนี่ยมัน สีอ่ะ ก็ฉูดฉาดใช่ไหม คือบางคนบอกให้เขาใส่สีขาวดำกัน เราจะมาใส่สีฉูดฉาดมัน คุณก็ออกแนวเข้มสิครับ เข้มหน่อยไม่ใช่สว่างไสว นะไอ้ขาวมันใส่ได้อยู่แล้ว นะ ขาวเทาทองเงี้ย เออมันก็เข้มเข้ม สีแดงคุณก็เอา ม่วงสินะเออเลือดหมูเนอะ นะน้ำตรง น้ำตรงน้ำตาลเหลืองก็เว้นธาตุดินก็ใส่น้ำตาลได้ นะสามารถเสริมธาตุได้นะครับ โอเค ต่อมามาพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภเป็นความสำเร็จนะ สาธุใครที่เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยนะครับ ปัง นะ สงสัยอาจารย์คง หมอที่ตรวจเป็นโรคโลหิตจาง คือมัน มันน่าจะเป็นผลพวงจากอาจารย์เคยเป็นไข้เลือดออก นะ เป็นไข้เลือดออกแล้วมัน คือคือความรู้สึกอะมันมันเหมือนกัน อ่อนเพลียอ่อนระทวยโรยริน จะนอนขนาดไหนก็แล้วแต่ตื่นมาก็ยังอ่อนระทวยโรยริน ตาเตอเนี่ยจะปิดเยิ้มหยดย้อย <laughs> ถ้าไม่มีกาแฟเนี่ยหลับไปนานแล้ว นะ กินกาแฟ ตอนนี้ก็กินหาอะไรมากินนะเยอะแยะเลยกระชงกระชาย สาหร่ายสไปรูลีน่า นะเสริมโปรตีนสาหร่ายดีนะครับ คือสาหร่ายกินแล้วรู้สึกยังไง ถ้าคุณยกอ่ะสมมติเขาเรียกแรงไงแรงแรงคือคุณจะมีแบบกำลังอะมี energy นะมันจะตื่นตัวครับ นะคุณก็กินตามปริมาณนะ อย่างเช่นถ้าคุณเคยยกน้ำได้ อ่า สมมุติ อ่าห้าแพ็ค เอ่อห้าแพ็คเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ย คุณจะยกได้เป็น สิบแพ็คอย่างเงี้ยนะแรงไม่รู้มันมาจากไหน <laughs> มาจากเนี่ยแหละครับ นะแล้วเป็น superfood สาหร่ายเป็นอาหารที่ที่ดีนะ ของในอนาคต นะครับเพราะมันมีมาเป็นโอ้โหพันพันหมื่นหมื่นปีแล้ว เออมันกินได้ มันเป็นพืชมันไม่ใช่ยาครับ มันเป็นพืชแต่ก็ต้องเลือกนิดนึงนะที่แบบบริษัท <coughs> ต่างๆนานาบางทีมันก็ราคามันก็อาจจะสูงไงของอาจารย์ซื้อขวดสองร้อย สองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบเลย รวมค่าส่งเนี่ย เนี่ยไปกินเนี่ยวันละ สองเม็ดนะคือบำรุงบางทีคุณ กิน วันหนึ่งกินไม่ครบหรอก นะบางคนกินข้าวไข่เจียวข้าวไข่ดาวคุณจะไปกิน บางคนกินมาม่าอย่างเงี้ยเออคุณก็กินกินมาม่าก็สาหร่ายสักเม็ดสองเม็ดเออ มันก็ช่วยให้แบบดีขึ้นนะครบแร่ธาตุต่างๆนานา นะบางคนกิน ไข่ดาวนะข้าวไข่ข้าวกับมาม่าเนี่ยนะเออก็กินสาหร่ายไป นะอันนี้ <coughs> ต่อมา ปั๊บ เซียมเซียมซีก่อน <laughs> เอ๊ะ สั่นไปอย่างวะเนี่ย เอาสั่นอีกทีนึง สำเร็จสมหวังทุกประการจ้า ได้ใบที่ แปดสิบสี่ ครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะ ก็ถือว่า อ่า ไม่ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ผ่านพ้นไป นะครับ เดี๋ยวสิ่งที่ดีก็เกิดขึ้น แต่ไม่ควรที่จะรีบร้อนก้าวเดินจนเกินไป นะครับ คือประเทศไทยเนี่ย คือหรือไม่ก็ทั่วโลกอะ ภัยที่น่ากลัวที่สุดคือทางน้ำ คุณจะไปรบกับใครอะ มีกองทัพ มีอาวุธ คุณน้ำท่วม คุณจะไปไหน <laughs> มันก็นั่นแล้ว ใช่ไหม เออ คุณไม่ต้องมันเสียหายหมดครับ นะ อยู่อะไรอยู่กับน้ำ เออ อันนี้ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ ก็ใจเย็นอย่าใจร้อนวู่วามนะครับ <coughs> พูดถึงความรักของท่านเนี่ยนะ ค่อยๆเบ่งบานนะครับ สุกงอมไม่ต้องรีบร้อน ต่อมาพูดถึงธุรกิจ การค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะ ต้องค่อยๆคิดครับ อย่าใจร้อนวู่วาม เดี๋ยวก็จะมีผลกำไรนะ มาพูดถึงการงานท่านต้องอดทนสักระยะหนึ่ง นะ อดทนสักระยะหนึ่ง <coughs> ปั๊บ <coughs> อดทนสักระยะหนึ่งนะ การสมัครงานต้องรอก่อน คะแนนสอบดีขึ้น พูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่ในเวลานี้ ท่านต้องใช้เวลาในการรักษา นะครับ แต่ก็ต้อง อดทนนะ มีโอกาสหายเป็นปกติ โรคที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะลำไส้โรคปวดระบบประสาท นะ เออ ลำไส้ ลำไส้ รับมุก รับมุกหน่อย แต่บอกลำไส้ ลำไส้ <laughs> ตามคนโบราณนะ บอกให้นะ ชอบของโบราณนะ <coughs> งานบุญงานกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไม่เห็นเหรอ โอ้โห วัตถุมงคลของอาจารย์แต่ละอย่าง นะ สร้างมาเพื่อเป็นพุทธบูชา เป็นพุทธานุสติ นุสติและช่วยเหลือ สาธุชนทั้งหลาย นะ ไม่ว่าจะสร้างอะไรมาเนี่ย มีลูกศิษย์มาเช่าบูชาเนี่ยนะครับ เยอะแยะ นะ ก็หลายคนก็เช่าไปครับ ความเป็นมงคลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าต้อนรับ ช่วงในเดือนธันวาหรือช่วงปีใหม่นะครับ ใครที่มี <coughs> วัตถุมงคลของอาจารย์นะ เอออาจารย์จำได้หมดอะคนที่มีวัตถุมงคลของอาจารย์นะ ไม่ว่าจะเป็น มหายันดวงนโมพุทธายะโภคทรัพย์ครอบจักรวาลนะที่สีดำๆอ่ะหรือเป็นดวง นะนโมพุทธายะ นะที่มีพื้นเป็นดวงดาว มีอักขระเลขยันมีดวงชะตาของคุณ นะหรือเป็น อะไรต่างๆทั้งหมดอะ เทพเจ้าเป็นกุ้ยนังเป็นไฉสิงเอี้ยเป็นอะไรเนี่ยนะ นะครับเพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่นะหรือตั้งแต่ธันวาเนี่ยแหละนะครับ ถ้าคุณมีหอจานอยู่ให้คุณถ่ายรูป นะเออนะ <coughs> รูปเนี่ยนะหรือที่มี ตัวคุณอยู่หรือไม่มีก็แล้วแต่ถ้าถ่ายรูปอะ เออปุ๊บส่งมา ถ้าคุณมาดูดวงชะตาคุณจะได้สิทธิ ส่วนลดทันทีเก้าสิบเก้าบาท นะเช่น ห้าดูดวงชะตาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ก็จะเหลือห้าร้อย นะครับนะนี่คือส่วนลดให้กับคุณสิทธิพิเศษทันที ลดเก้าสิบเก้าบาท นะถ้าคุณจะดูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็เหลือจ่ายแค่เก้าร้อยครับ เออประมาณนี้นะ เออแล้วบางคนจะมาดูสามเก้าเก้าก็สาม แหมคุณจะลดเดี๋ยวคุณก็รู้ว่าสินค้ามันราคาแพงขนาดไหน นะ สามร้อยมานั่งรถออกไปหมดแล้วยังไม่ได้ซื้อน้ำมันสักขวดเลยเออคุณก็ต้องคำนวณให้ ไม่ใช่คุณมา <laughs> ใช่ไหม เออแล้วแต่นะ แล้วแต่แล้วแต่ นะ โอเคอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกเข้าใจตรงกันนะ อืม อันนี้ต่อมามาพูดถึง ย้อนไปแล้วปุ๊บปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดีนะได้เวลาสนุกแล้วสิครับ <coughs> วันนี้วันที่ห้านะครับ ก็ดาว คือดาวเนปจูนเนี่ยดีแล้วเพราะฉะนั้นคือ มัน ตั้งแต่วันที่สี่ นะคือเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆมันจะเบาลง นะครับแต่เนปเนปจูนยังเสียอยู่และอยู่ ราศีธาตุน้ำนะครับคือมันพิษนาคอะ มันคือภัยทางน้ำครับ เอ่อ ดาวเนปจูนอยู่ราศี มีนนะ เอ่ออย่างบางคนคือท่านท่านในสุริยญาติไม่มีหรอกครับนะเอ่อแต่อาจารย์พยากรณ์ให้ มันจะมีดาว เนปจูนพลูโตมีดาวแบ็คคัตมีดาวอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะแต่ว่าก็จะพูดพยากรณ์ไปให้ เพราะดาวบางอย่างมันโอ้โหกว่าจะย้ายยี่สิบปีเงี้ยสามสิบปีเงี้ยคุณไม่ต้องนั่นหรอก นะ <coughs> อาจารย์ก็จะดูเสริมให้คุณไปนะครับ พูดให้ไป ตืด วันนี้ก็พระจันทร์เพ็ญ นะช่วงตีห้า เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยคือน้ำ คือถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้นนะ บางทีอาจารย์ไปดู มีคนส่งนู่นนี่นั่นมาเนี่ยนะ ในเฟซในอะไรที่เห็นที่เขา พยากรณ์ทายมันก็แล้วแต่นะ จับต้นจนปลายปรากฏพิมพ์ ดาวนี่ดาวนี่ แสดงว่าคุณไม่เคย เรียนพยากรณ์อากาศจากดาวเหรอ มันมีบอกนะ ไอ้ดาวที่กระตุ้นเนี่ย มันต้องมีดาวอาทิตย์ ถ้ามันจะโยกถึงกันเป็นตำแหน่งเข้ากันนะ บางคน เอาดาวนี้มาจับพูดนี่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  <laughs> มันก็แล้วแต่พูดได้แหละ เออ แต่โดยหลักการแล้วมันต้องมีอาทิตย์ร่วม เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งแก่ดาวพระเคราะห์ นะ ฝนตกไหม ดาวศุกร์พุธธาตุพุธธาตุน้ำ แล้วก็ดูน้ำใช่มาเป็นน้ำแล้วน้ำแบบไหน นะ ไม่ได้เขียนบอกน้ำอะไร น้ำจากท้องฟ้า ดาวดาวศุกร์หรือดาวพุธ ดาวศุกร์ เออ แล้วปีนี้ศุกร์เป็นกาลกินี <coughs> บางคนบอกพฤหัสมน อยู่พันธุ นะ คุณไปดูในปีห้าเจ็ด เอ้ยไม่ใช่ ปีอะไรวะห้าเจ็ดมั้ง เดี๋ยวก่อน เออ <laughs> ประมาณนั้นนะ ถ้ามันเกิดมันก็ต้องเกิด มันไม่เกิด นะ บางคนดูว่าเฮ้ยพฤหัสอยู่กรกฎเว้ย ธาตุน้ำมนอยู่ มหาอุดนะ มันก็แล้วแต่นะบางคนเอานี่มันไม่ใช่หรอกนะ เออ <coughs> ดวงดาวอ่ะ อาทิตย์เนี่ยมันส่งผลมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ก่อนอาทิตย์ย้าย แล้วมันมาอยู่เนี่ยอาทิตย์ตกน้ำเนี่ย มันไปกระตุ้นนะนะ เออ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดมากครับ สวดมนต์ไหว้พระครับ เออ เป็นบุญเป็นอะไร <laughs> สวดมนต์ไหว้พระ อันนี้ เดี๋ยวก่อน มันมีหลายเรื่องเหลือเกิน ปั๊บ อันนี้เสร็จแล้วตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ มาต่อนะ อืม เดี๋ยววุ้นเส้นก็ใกล้ตายแล้วนะ เออ เห็นเขาบอกป่วยหนักเนี่ย ทำไม อะไรมาเห่ามาหอนอยู่นั่นนะ <coughs> อืม ปั๊บ วันที่ห้าธันวาคม เป็นวันพ่อแห่งชาตินะ เออ อืม วันนี้วันพระด้วยถ้าสวดมนต์พระวันลิงไม่ถูกกับเสือ นะครับ เพราะฉะนั้นคนเสือหลบไป คนลิงหูกุ้ยหนัง คนกี้กับคนอีก เป็นวันที่ดีครับ ในดวงชะตา นะ วันนี้ไม่เหมาะกับการฟ้องร้อง ตั้งเตียงนอน ตั้งเตาไฟเว้น ทำตั้งเตียงเหล็กนะ <coughs> หญิงมีหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตาไฟห้องนอนนะครับ วันนี้เหมาะกับกิจกรรม นะ เก็บเงิน ซิวจี ขอบุตรเดินทางรับตำแหน่งเซ็นสัญญาออกรถเปิดร้าน ซ่อมแซม ตั้งเสาขุดดิน นะครับ ฝังศพแต่งงานนะ ทิศมงคลคือตะวันออกเฉียงใต้ ทิศโชคลาภคือเหนือ ขึ้นเหนือครับ นะ หยิมจือกุ้ย เวลาที่ดีคือ เจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมง นะ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง สีเสริมประจำวันคือเหลืองน้ำตาล สีโชคลาภคือเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะ สีโชคลาภครับ นะครับ นี่คือ ฤกษ์ยามของจีน นะ ตามหลักดวงจีน ตามหลักฮวงจุ้ย นะครับ เอ่อ โป๊ยกวยอ่ะ ในหล่อแกนะ ฮวงจุ้ยที่อาจารย์จัดคือฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยนะ ไม่ใช่สุสานนะ <laughs> นะ หยิมจือกุ้ยเที่ยวกึ่งเอียงกะเบ้าอีกซิงสูงจีเปียโง่เต็งบีกุงซิงแกอิ๋วซิงสุกเคียงไห เออ นะ ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ นะครับ ดวงแล้วแต่นะ ตำแหน่งบ้านเพราะเขาจะมีรหัสฮวงจุ้ยของแต่ละคนนะครับ อยู่ให้ อยู่ให้ถูกนะ ฐานปีเนี่ยใหญ่ที่สุดฐานปีนะ ถ้าเรื่องงานก็เดือนนะ เดือน ถ้าบ้าน ถ้าบ้านคุณก็วัน มันแล้วแต่นะ <coughs> อันนี้มาพูดถึงตามราศีจักร เริ่มชาวลัคนาราศีเมษครับ คนเมษเสาราหูยังอยู่นะ การงานเหน็ดเหนื่อยต้องอดทนครับ นะ เกตกุมรัก ดาวยังไปชุลมุนอยู่ปุตตะมรณะอังคารตกเงี้ย ก็ต้องอดทนนะครับ คือสิ่งที่มันมากระตุ้นหนึ่ง อังคารคือลม ฝนเนี่ยขั้นบนน่ะ ขั้นบน คือน้ำในมหาสมุทรเนี่ยยังไม่ ยังไม่นั่นนะ แต่ขั้นบนน่ะน้ำจากฝนระวัง สภาพอากาศแปรปรวน นะ เดี๋ยวพอเจ็ด เจ็ดไปพุธไปร่วมเนี่ยระวังน้ำในมหาสมุทร เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรให้รีบๆทำ เดี๋ยวมันจะหนุนสูงขึ้นมานะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ ยังมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ครับ ขอให้อดทนนะ เออ อดทน อดทน ต่อมาชาวราศีพฤษภ พฤษภคุณยังมีรายจ่ายอยู่ นะครับระวังเอกสารสัญญา นะในเรื่องของ การงานเนี่ยดาวพระราหูวันนี้โอ้ยไม่ค่อยดี ระวังความเสียหายครับ เรื่องเรื่องงาน ต่อมาชาวราศีเมถุนคนเมถุนเนี่ยดวงชะตาเรื่องการงานเนี่ยดาวพฤหัสดีวันนี้พูดคุยติดต่อเจรจาไม่มีปัญหา นะครับคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุน นะแต่ให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงนิดนึงนะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยชีวิตดาวพฤหัสบดีทับกุมลัคนาเป็นมงคล วันนี้คุณพูดคุยติดต่อกับผู้ใหญ่ยังไงดี ถึงแม้คุณจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามคุณก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ นะ เออในดวงชะตาเนี่ยนะครับ <coughs> ตืด แล้วก็ความรักห่างๆกันก่อน นะไม่ต้องรีบร้อนส่วนการเงินยังมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะครับ ต่อมา ชาวราศีสิงห์คนสิงห์เนี่ยเป็น ตอนเนี้ยรักครอบครัว รักไหมไอ้บางคนนำงานมาทำ ที่บ้าน นู่นนี่นั่นนะครับดวงชะตาบางคนก็ดีนะ บางคนก็ไม่ดีนะ บางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าดีด้วยอะไรนะส้มหล่น แต่ก็ดีได้ไม่นานครับเดี๋ยวก็ตกอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวัง พยายามสวดมนต์ไหว้พระครับให้รอหลังของคุณเนี่ย พฤหัสไปอยู่ลาภะ ต่อให้เสาราหูยังเลงคุณอยู่คุณยังประคองดวงชะตาไปได้ นะ ต่อมาชาวราศี <coughs> กันครับ คนกันเนี่ยหาเงินหาทองได้นะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของเพื่อนฝูง นิดนึง นะครับเออแต่คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะมีคู่สัญญาช่วยเหลือสนับสนุน พูดคุยใครที่มีปัญหากับคนรักคู่ครองก่อนหน้านี้ วันนี้คุยได้นะครับ ต่อมาชาวราศีตุลดี ในดวงชะตาได้เงินได้ทองครับ เออแต่ให้ระวังในเรื่องของบุตรและบริวารนิดนึง นะครับแต่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงานดีมาก นะครับ ต่อมาชาวราศีพิจิก คนพิจิกเนี่ยคำพูดนะพยายามพูดให้ดีเข้าไว้จะประสบความสำเร็จจะมีลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับในดวงชะตาก็ต้องระวังในเรื่องของการ ที่บ้านอาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถนะ ระวังความเสียหายนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู คนธนูเนี่ยดาวหลายดวงไปชุมนุมอยู่วินาศครับ อาทิตย์นะ เครดิตชื่อเสียงระวัง ศุกร์ก็ ไม่เป็นไรศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้ นะแต่โชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่แต่จะได้ลาภอย่างไม่คาดฝัน นะดวงชะตาคนธนูระวังเพื่อนครับไม่ดีครับ ต่อมาชาวราศีมังกรมังกรเนี่ยต้องระวังเหตุเสียเงิน ไม่คาดฝัน นะครับแต่พฤหัสบดีเล็งมีปัญหาอุปสรรคอะไรคุณจะดีด้วยบุญกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมนะครับ ต่อมาชาวราศีกุม คนราศีกุมเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยเสาราหูกุมรัก นะดวงชะตาต้องระวังปัญหาหรือความเสียหายเก่าๆนะครับบางคนอาจจะมีโรคร้ายอะไรอย่างนี้นะซึ่ง หาสาเหตุไม่พบ นะครับดวงชะตาเนี่ยอิทธิพลดาวพระอาทิตย์ดาวการเงินเนี่ยเป็นอริ เก็บเงินไม่อยู่นะก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีนะครับการงานสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนมีนเนี่ยดวงชะตาเนี่ยดาวประจำตัวดีมากวันนี้เป็นวันที่ดีการงานเข้มแข็ง พูดคุยติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับไม่มีปัญหาอุปสรรค นะคุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาครับของคนราศีมีนราศีมีนดวงมีกำลังมาก นะก็คือปีหน้าเนี่ยทั้งปีเนี่ยไปจนถึงตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวาเพราะฉะนั้น สองไตรมาสแรกเนี่ย นะยังไงคุณดีแน่นอนครับดียาว หลายเดือนน่ะ ใช่ไหมเออประสบความสำเร็จนะ โอเคครบแล้วในดวงชะตาสิบสองราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ